อันนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีการลงพื้นที่ค่ะที่ชุมพรนะคะก็มีการลงพื้นที่ไปสำรวจเหมือนกันค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะท่านก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจลาดค่ะกำชับพ่อค้าแม่ค้าว่าต้องติดป้ายแสดงราคากันให้ชัดเจนเตรียมจัดจุดจำหน่ายสินค้าราคาถูกเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันค่ะในวันที่ 25 ถึง 27 มกราคมนี้ค่ะ นายชนรินทร์เกิดส้มผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้รวมกันลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ราคาค่ายอาหารสดแล้วก็ไปติดตามในเรื่องของการติดป้ายแสดงราคากันค่ะที่ลาดสดชุมพรหม้อพันนัดตำบลทาตะเภานะคะอำเภอเมืองชุมพรไปพูดคุยทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้าในลาดค่ะแล้วก็จากการลงพื้นที่ก็พบว่าลาดสดชุมพรเนี่ยก็มีการติดป้ายแสดงราคาสินค้าบางร้านอาจติดป้ายที่มันเก่าไปมั่งพังไปมั่งนะโดยทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเนี่ยก็ได้แนะนำให้เปลี่ยนป้ายให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอค่ะส่วนสินค้าที่ต้องติดตามไม่ว่าอีเป็นหมูไก่ไข่ไก่ตอนนี้พบว่ามีปริมาณที่เพียงพอค่ะแล้วก็ไม่มีการกักตุน
อืม ครับแต่ในทางกลับกันกับประชาชนซื้อหมูน้อยลงนะครับอาจจะเป็นเพราะราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งในตลาดสดชุมพรแห่งนี้นะครับมีการปรับขึ้นราคาเล็กน้อยเท่านั้นแหละแต่ว่ารายการเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณ6
ค่ะ
บาทต่อโลนะส่วนไข่ก็ยังมีราคาปกติเนื่องจากมีความอยู่ในจังหวัดชุมพรทำให้ปริมาณเพียงพอนะครับต่อความต้องการและก็ขายอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ส่วนเนื้อไก่อยู่ในราคาปกติเช่นกันนะครับผู้ว่าแกยังบอกด้วยว่าในวันที่ 25 20 ถึง 27 มกราคมนี้จังหวัดชุมพรรวมกับมูลนิธิชุมพรพัฒนากำหนดจุดจำหน่ายสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาถูกครับโดยเฉพาะน้ำมันปาล์มน้ำมันน้ำปลาซึ่งโรงงานผลิตในพื้นที่จังหวัดชุมพรนำมาขายในราคาต้นทุน ก็จะขายเช่นว่าที่บริเวณอำเภอเมืองชุมพรและก็ที่ว่าการอำเภอลังสวนเป็นต้นครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดก็มีการขายสินค้าราคาถูกพันนี้นะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับเสื้อผู้ว่าสวยนะ
ช่วยแล้วนะ
ครับ ไป
<laughs>